ครับ สวัสดีพี่ๆแล้วก็คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมีไม้โกสนกระถาง สิบเอ็ด นิ้วมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ก่อนจะแนะนำไม้ก็จะขอแนะนำปุ๋ยก่อนนะครับก็ปุ๋ย <coughs> ปุ๋ยสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรลับจากทางสวนใบไม้หลากสีนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องแก้เรื่อง ยอดโดยตรงนะครับ ลูกค้าท่านไหนกำลังประสบปัญหายอดไม่เดินหรือยอดไม่แทงนะครับนะครับ ตัดปักชำไปแล้ว ยอดไม่เดินยอดไม่แทงขึ้นเลยนะครับ ก็แนะนำปุ๋ยสูตรนี้นะครับ จากสวนใบไม้หลากสีนะครับ ก็จะบรรจุใน หนึ่ง กิโลกรัม ราคาเพียง สองร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ ทางสวนเราก็รับประกันนะครับ ถ้าใช้ไปแล้ว ภายใน สิบ วันไม่เห็นผลนะครับ เราก็จะยินดีคืนเงินให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็ขอฝากปุ๋ยสูตรนี้ไว้กับคุณลูกค้าทุกท่านลองเปิดใจใช้ดูนะครับ ก็จะมาเริ่มต้นแรกนะฮะ ต้นแรกต้นนี้มีชื่อว่าแผ่นดินทองนะครับ แผ่นดินทองก็จะอยู่ในกระถาง สิบเอ็ด นิ้ว ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งก็จะได้ฟอร์มลักษณะแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย จะได้ฟอร์มสวยแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ทรงพุ่มนะครับ เต็มกระถางเลยนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวม ฟรีค่าจัดส่งนะครับ แนว หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับลูกค้านะครับท่านไหนกำลังมองหาไม้โกสนนะครับ ในต้องการที่จะรับออเดอร์เยอะๆนะครับ รับจำนวนมากก็สามารถติดต่อมาทางสวนเราได้นะครับ เรามีทั้งกระถาง หก นิ้ว กระถาง แปด นิ้ว แล้วก็กระถาง สิบเอ็ด นิ้ว เช่นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้ จำอยากได้จำนวนอยากรับเยอะๆนะครับ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะฮะ เราก็จะมีเรทราคาพิเศษให้กับคุณลูกค้านะครับ ช่องทางการติดต่อก็ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เก้า เก้า สี่ แปด แปด ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่ครับ แผ่นดินทองนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้เลย ราคาเพียง หกร้อยห้าสิบ บาท ฟรีค่าจัดส่งนะครับ ต้นต่อไปฮะต้นนี้มีชื่อว่าตัวเงินนะครับ จัดให้แดงๆแบบนี้เลยครับ ตัวเงินกระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เราให้แค่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ ก็จะได้ฟอร์มใหญ่ๆ จุใจแบบนี้ไปเลยนะฮะ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทเองนะฮะ เนี่ยก็จะได้ฟอร์มใหญ่สีสวยสีสดใสแบบนี้ไปเลยนะครับ เนี่ย ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาตัวเงินนะครับ ก็ไซส์ฟอร์มยักษ์แบบนี้นะครับ ก็แนะนำต้นนี้นะฮะนะให้ดูสีสีสวยมากนะฮะ นะครับ ต้นต่อไปฮะต้นนี้มีชื่อว่าเพชรมงคลนะครับเพชรมงคลก็จัดให้สีแดงๆเช่นเดียวกันนะครับราคาอยู่แค่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับฟรีค่าจัดส่งนะครับก็จะได้เพชรมงคลฟอร์ม สิบเอ็ดนิ้วต้นนี้ไปครอบครองนะครับ ต้นต่อไปฮะต้นนี้ใหญ่มากนะครับต้นนี้มีชื่อว่ารวยทันใจนะครับ รวยทันใจในฟอร์มสิบเอ็ดนิ้วนะครับให้ดูใกล้ๆนะฮะ เต็มจอนะครับนี่ฮะ คุ้มๆกันไปเลยครับกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับเราให้ราคาหกร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับฟรีค่าบริการจัดส่งเช่นเดียวกันนะครับฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้สามารถไปตั้งโชว์ไปตั้งประดับได้ทุกๆสถานที่นะครับนี่ฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ครับตอนนี้มีชื่อว่าสีสง่านะครับสีสง่าก็อยู่ในสิบเอ็ดนิ้วเช่นเดียวกันนะครับฟอร์มยักษ์แบบนี้นะฮะ ราคาเพียงหกร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าจัดส่งเช่นเดียวกันนะนี่ครับ ลูกค้ากำลังมองหาสีสง่าในกระถางสิบเอ็ดนิ้วอย่างนี้ไปเลยนะฮะ นี่ครับก็ได้ได้สีสวยๆแบบนี้ไปเลย ราคาแค่หกร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าจัดส่งนะครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าบางกอกนะครับ บางกอกสีแดงสดใสแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะบางกอก จะอยู่ในราคาเพียงหกร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับฟรีค่าจัดส่งนะฮะ นะครับ ใหญ่มากนะครับ เนี่ย พร้อมที่จะตั้งประดับโชว์ ทุกๆที่แล้วนะครับนี่ฮะลูกค้ารับไปก็ไปตั้งโชว์ได้เลยนะครับ นี่ฮะ เราให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาท เท่านั้นนะครับ ต่อไปต้นนี้นะครับต้นนี้มีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะครับท่าวาสุกรีก็ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้รับไปเลยนะครับ เนี่ย ราคาเพียงหกร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับก็ได้ได้ดูขนาดฟอร์ม นี่ฮะใหญ่มากนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจต้นแบบไหนสายพันธุ์ไหนก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับท่าวาสุกรีครับ ต่อไปฮะต้นนี้มีชื่อว่าหยาดมณีนะครับหยาดมณีเรามีกระถางสิบเอ็ดนิ้วให้ด้วยนะครับนี่ครับ เรามีทั้งหกนิ้วสิบ แปดนิ้วแล้วก็สิบเอ็ดนิ้วให้กับคุณลูกค้าได้เลยนะครับนี่สำหรับหยาดมณีลูกค้าเนี่ยชอบฟอร์มใหญ่ๆฟอร์มยักษ์แบบนี้นะฮะอ่าก็รับไปเลยนะครับ กระถางสิบเอ็ดนิ้วหยาดมณีต้นนี้นะครับสีแดงแล้วนะครับสีออกสดใส แล้วนะครับต้นนี้นะ ราคาเพียงหกร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าบริการจัดส่งเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมาแนะนำกระถางสิบเอ็ดนิ้วถึงตรงนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจอยากรับกระถางสิบเอ็ดนิ้วสายพันธุ์ไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเราก็มีให้กับคุณลูกค้าทุกสายพันธุ์นะครับก็ขอย้ำอีกทีนึงสำหรับคุณพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับต้องการที่จะรับโกศลเป็นจำนวนมากนะครับทางสวนเราก็จะมีบริการนะครับ มีจำนวนให้กับ คุณลูกคุณลูกค้าทุกท่านพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับมีจำนวนทุกๆสายพันธุ์เลยนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะฮะหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เก้า เก้า สี่ แปด แปด นะครับก็ฝากสวนใบไม้หลากสีนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับคุณลูกค้านะครับรับประกันได้ว่าไม่ผิดหวังแล้วก็ตรงปกทุกต้นแน่นอนครับ ครับก็อย่าลืมปุ๋ยนะครับลูกค้าไหนสนใจปุ๋ย สูตรนี้นะครับเป็นสูตรรับจากสวนใบไม้หลากสีก็จะช่วยในเรื่องของ ยอดโดยตรงนะครับแก้ปัญหาโดยตรงก็คือเรื่องยอดนะครับก็มีลูกค้านำไปใช้นะครับแล้วก็ เห็นผลกัน หลายหลายท่านนะครับก็ ลูกค้าท่านไหนที่ยังกำลังสงกำลังลังเลว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับก็ลองเปิดใจ สั่งซื้อกันได้เลยนะครับรับประกันภายในสิบวันถ้าไม่เห็นผลก็สามารถทางทางสวนก็ยินดีคืนเงินให้กับคุณลูกค้านะครับก็หนึ่งถุงนี้ก็จะอยู่ในหนึ่งกิโลกรัมนะครับนี่ครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามครับทักเข้ามาซื้อจับจองกันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ